พี่น้องไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการที่เรารู้ว่าเราเป็นผู้ชอบธรรม คำว่าชอบธรรมคือบริสุทธิ์ถูกต้องในสายตาของพระเจ้า เอาใครรู้ตัวว่าเป็นผู้ชอบธรรมยกมือขึ้นค่ะเป็นผู้ชอบธรรมคือบริสุทธิ์ พระเจ้ารับรองว่าคนนี้บริสุทธิ์เราบริสุทธิ์ด้วยอะไรคะ ด้วยพระโลหิตของพระเยซูเนาะเราได้สารภาพบาปแล้วขอพระโลหิตชำระแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มั่นใจหรือยังว่าเราชอบธรรม มั่นใจแล้วเนาะ อ่า ผู้ที่ชอบธรรมนะคะพระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา แม้ว่าเรายังเดินอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความบาปแต่พระเจ้าอยู่ฝ่ายเรา พระเจ้ามองลงมาจากสวรรค์และพระเจ้าก็อยู่ในเราด้วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์คอยช่วยเหลือเราเมื่อเราเจอปัญหาเมื่อเราเจ็บป่วยพระองค์ก็รักษาเมื่อเราเจอปัญหาพระองค์ก็ให้ทางออกโอเคไหมคะ อ่าวันนี้เราจะมา ร้องเพลงนี้ด้วยกันว่าเราจะเดินในทางของพระเยซูนะคะ เอ๊ะ ทำไมมัน อ้าวเราจะเดินในทางของพระเยซู
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เรา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
อยากให้พี่น้องเต้น
เราจะเดินในทางของพระเยซู
ทำท่าประกอบด้วยนะคะ
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
ทรงช่วยเรา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เรามีผู้ช่วยนะคะพี่น้อง
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้พายุแรงไม่เคยหวั่นไหว
ไม่หวั่นไหว
มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
เอาเดินเหมือนทหาร
จะเดินในทางของพระเยซู
อาเมน
มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
พระเยซูมองมาจ สวรรค์
ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
พระองค์ช่วยเรา
เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เอาเต้นเต้น เอาเต้นเต้นเต้น เอาเอาเอา ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนที่ลุกขึ้นเต้นนะคะ เป็นพิเศษเป็นพิเศษเอาเอา เอาโยกโยกโยก
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง แม้พายุแรงไม่เคยหวั่นไหว
ไม่หวั่นไหว
มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
ทางพระเยซูคือทางของไม้กางเขน
เราจะเดินใน
ไม้กางเขนอยู่ตรงหน้า
ทาง พระเยซู พระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงเป็นเรา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
อาเมนพี่น้อง ตอนเราเข้มแข็งเราก็ ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่เมื่อเรามีปัญหาพระองค์ก็ช่วยเราพระองค์ก็อุ้มเราเดินเมื่อเมื่อเราเหน็ดเหนื่อยพระองค์ก็อุ้มเรานะคะ อ่าอุ้มเราเดินนะคะ